สวัสดีค่ะ วันนี้มากินให้ดูจ้ะ เพราะว่าอ่าที่แรกว่าสิไปในเมือง หลังจากนั้นก็เลยว่าสิเฮ็ดวิดีโอให้ตั้งแต่ว่าอ่าอากาศในเมืองเวลลิงตันไม่ดีจ้ะ วันนี้น้องได้อะไรวู้ยพูดละจ้ะ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกจ้ะ ใหญ่อีหลีจ้ะ ใหญ่มาก อือฮึไซส์ขนาดไหนเดี๋ยวน้องจะเอาให้ดู ไซส์ขนาดแบบว่าส่งออกต่างประเทศจ้ะ อันนี้คือหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ใหญ่กว่าที่นิวซีแลนด์ไม่มีอีกแล้วจ้ะสำหรับหอยแมลงภู่ น้องได้เค้กมาด้วยวันนี้ อ่า มื้อนี้เป็นวันเกิดของจูเลียจ้ะ วันนี้จูเลีย อ่า สิบสาม ปีจ้ะ น้องก็เลยแบบว่า เดี๋ยวเอาเค้กมาให้ดูบราวนี่เค้ก โอ้เค้กจ้ะ เค้กก็น่ากินเห็นไหม เค้กเซอร์ไพรส์เขานิดหน่อยจ้ะ ลูกสาว อือฮึเขาไม่ขออะไรมาก ไม่ขออะไรมาก <laughs> แต่อ่าเขาโตแล้วเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยเขาจะบ่มีจัดงานวันเกิดอีหยังจังซี้นะให้ให้ให้เค้ก แต่ว่าน้องก็ให้เค้ก แล้วก็ให้อะไรนิดๆหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับเด็กน้อย อ่า อันนี้คืออะไร อ่า อันนี้ซอสของ อ่า ซอส อ่า ซอสญี่ปุ่น น้องก็จะมี อ่า เห็นบ่ มีอันนี้ด้วย อ่า ขอใส่ อ่า ขอใส่ช้อนส้อมนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าไม้ตะเขียบมันไม่เห็นด้วยกันกับน้อง อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า ปลาจ้ะ ปลาเขาเรียกปลาอะไรนะ ปลาญี่ปุ่น อ่า เขาเรียกปลาอะไรเนาะจำชื่อบ่ได้ ถ้าเฮ็ดคลิปวิดีโอมันสิจำบ่ค่อยได้ เดี๋ยวถ้าน้องนึกออก เดี๋ยวน้องจะค่อยๆพูด อันนี้คือแซลมอนจ้ะ อืม แซลมอน สดๆจ้ะ เพราะว่าน้องไปซื้อร้านที่แบบว่าเขาขายปลา แบบว่าเขาจะเอามา เขาไม่ได้เอามาทุกวันแต่ว่าเขาสิมีสดๆ แล้วก็ อ่า <laughs> ไปในเมืองมาก็เลยได้สอย สอยเสื้อมาสองตัว พวกเจ้าอยากเบิ่งบ่สอยเสื้อมาสองตัว เพราะว่าอยากจะไปออกกำลังกาย อยากจะไปออกกำลังกายจ้ะ ก็เลยแบบว่า หาแนว หาแบบว่าหาแรงบันดาลใจ เพราะว่าน้องอ้วนเกินไป ถ้าไม่มีอะไรดึงดูดใจ มันก็บ่ได้ไปจ้ะ อ่า เดี๋ยวน้องจะเอามาอวดนิดนึงเนาะเสื้อ เสื้อสวยสวยบ่จ้ะ เสื้อสวยไหม เสื้อสวยไหม สวยไหมจ๊ะ สวยไหม อ่า อันนี้มันสิเป็นมีโบผูกพร้อม ก็เลยแบบว่า เออ ก็เลยชอบสันเด้ อืม มันสิผูกแบบนี้จ้ะ เห็นบ่ มันจะผูก อือฮึ อืม ไปย่างข้าวเดียวแล้วก็เลยไปอันวาน ง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ บางครั้งก็มีสาระเนาะ เดี๋ยวถ้ามีสาระก็เป็นเดวิด ถ้าไร้สาระก็เป็นน้อง เห็นบ่ อืม จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ อ่า สวยไหม เสื้อออกกำลังกายจ้ะ ออกกำลังกายหรืออะไรไม่รู้ แต่ว่าได้มาอีกตัวหนึ่ง อ่า มาดูอีกตัวหนึ่ง สอยมาสองตัว ถ้าน้องนิสัยเสียอีกอย่าง <laughs> ถ้าแบบว่าหงุดหงิดอะไรขึ้นมาเนี่ยขั้นช้อปปิ้งเดี๋ยวมันจะสบายใจแต่ละว่าคนมันบ่คือกันเนาะอ่าอันนี้น้องซื้อมา ตัวหนึ่งจ้ะ เสื้อส่วนมากจะเป็นสีดำน้องซื้อมาอ่าฮะ สีดำก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะเนาะ เซ็กซี่นิดหน่อยแต่ไม่มากจ้ะเพราะว่าน้องต้องออกกำลังกายจ้ะ โอเคมากินอ่ะเอามาให้เบิ่งซื่อๆนะว่าไปทำอะไรมาบ้างไปสอยอีหยังมาบ้างเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพวกเจ้าสิรำคาญน้องเนาะ อ่าหอยแมลงภู่จ้ะ หอยแมลงภู่แซ่บแซ่บเด้ อ่าน้ำจิ้มน้องใส่อะไรบ้างน้ำจิ้มน้องก็เสียใส่นี่ อ่าน้ำจิ้มนี่น้องใส่อ่า อ่า ใส่ตะไคร้ใส่ตะไคร้ อ่าใส่อ่าใส่กระเทียม ใส่พริกแล้วก็ที่แดงๆนี้ไม่ใช่อะไรนะคะบักเขือเทศจากสวนน้องให้มันตัดกันให้มันตัดกันบ่แบบว่า อ่าไม่เผ็ดจนเกินไปให้มันมีรสชาติมะเขือเทศเนาะจ๊ะเนาะ น้องจะกินให้เบิ่งได้บานที่นี่ลูกใหญ่จ้ะหน่วยใหญ่ๆ อ่า อันบ่ใหญ่มากจ้ะ อืม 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 มันสิแซ่บจ้ะ แล้วก็ มีใบโหระพาจ้ะ ใบโหระพาเข้ากันเข้ากันดีดีด้วย ใบโหระพา ถ้าใครอยากจะมากิน หอยแมลงภู่ต้องมากินนิวซีแลนด์จ้ะ เพราะว่ามันบ่แพง ถ้าส่งออกนอกจากประเทศนิวซีแลนด์อาจจะแพง งั้นบ่แต่ว่ากินเยอะไม่ได้มันสิเมา อืม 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 มีผักแก้ม ผักสลัดธรรมดาจ้ะอืม อู้เผ็ด เผ็ดใส่พริกเยอะไปหน่อยจ้ะ อืม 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 ปลาปลาซาบิ โอ้ยปลาซาบิ ฮะ อืม มี มีขิงพร้อมจ้ะมือ ขอใช้มือเนาะ ขิงก็อร่อย วาซาบิก็มี แต่ว่ามันสิบ่เข้ากันปานใดเพราะว่า อันนี้ก็เผ็ดแล้วอันนี้มันก็จะเผ็ดอีกจ้ะอือฮึ โอ้อร่อยมากจ้ะแซ่บมาเด้อจ้ะถ้าใครมานิวซีแลนด์เนาะหอยแมลงภู่ถูกมากแซลมอนก็สดจ้ะอืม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 แซ่บอร่อยอืมมันหวานจ้ะกินลดความอ้วนจ้ะน้องอ้วนเยอะน้ำหนักขึ้นปลึ๊บปลึ๊บปลึ๊บอืมอันนี้ก็อร่อยจ้ะนะอันนี้ขิงขิงดองขิงดองโหระพานำมันอีกจ้ะโหระพาโหระพาอร่อยนิวซีแลนด์ขึ้นชื่อจ้ะแซลมอนเอามาจุ่มซอสอืมกรุบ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 แซ่บอร่อยอืมลองเห็ดได้จ้ะอืมลองทำลองดูหอยแบบนี้แหละจะลดน้ำหนักได้ดีลดความอ้วนพร้อมอร่อยอ่าน้องจะใส่ตะไคร้น้องจะใส่ตะไคร้แล้วก็ตำบักพริกใส่ตำกระเทียมใส่แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บจ้ะให้มันเหนียวเหนียวมันแซ่บบีบบักนาวใส่จักหน่อยตัดด้วยมะเขือเทศอร่อยหิวข้าวสั้นนิดหน่อยอืมอืมคิดออกแล้วทูน่าจ้ะอืมทูน่าอืมแบ่งให้เดวิดครึ่งหนึ่งอืมมาเด้ออืม มันก็แซ่บอะ อร่อยจ้ะ วันนี้น้องเห็นเขาขายหัว lobster เยอะมากจ้ะหัว lobster ถ้ามันเป็นๆก็บ่กล้ากินมันเนาะจ้ะมันดิ้นนาวๆอยู่ไหม อืม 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 หิวข้าว ต้องมีตะไคร้ต้องใส่ตะไคร้หลายๆหั่นตะไคร้ใส่ อืมแล้วแต่ความชอบจ้ะ อืม หอยแมลงภู่มันตัวใหญ่ ตัวใหญ่จริงๆ อืม ตัวใหญ่ของนิวซีแลนด์ขึ้นชื่อโด่งดังไปทั่วโลกจ้ะ คิดว่าอากาศดี น้ำดี หนาวตลอดทั้งปี เขาเลี้ยงจ้ะเขาจะมีฟาร์มเลี้ยง ส่งออกนอก มาลองเบิงแซลมอนกับน้ำจิ้มไทยมันจะเข้ากันหรือเปล่ามาเบิง ลองดูชิ้นหนึ่งแล้วก็จะขอตัวนะจ๊ะเนาะ มีข่าตะไคร้ ลืมใส่ใบบักหูด อืม อืม สิยำกรุบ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 จ้ะมันแซ่บ คลิปนี้ ขอตัวจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ให้กำลังแรงใจทุกคนนะจ๊ะเนาะขอขอบพระคุณหลายๆจ้ะ จังใดกะฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะหากรักกันชอบกัน น้องจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆมาให้ดูจ้ะ บ่อยๆเนาะจ๊ะเนาะจะพยายามตั้งใจทำสิ่งที่ดีแล้วก็ เอาเป็นธรรมชาติเอาเป็นครอบครัว ให้พวกเจ้าได้เห็น เมียฝรั่งนิวซีแลนด์ค่ะ ขอบ ขอโทษค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย